ประถมบทของงานก่อสร้าง กำเนิด JCB ตักหน้าขุดหลัง ในปี 1953 JCB ได้เปิดตัวรถตักหน้าขุดหลังเครื่องแรกของโลก ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างรถแทรกเตอร์และรถขุด
มาดูข้อแตกต่างระหว่างรถขุดและรถตักหน้าขุดหลัง
รถขุด หรือ Excavator โครงสร้างใช้แทร็กหรือล้อยาง ฐานหมุนรอบ 360 องศา หมุนตัวเครื่องรอบฐานได้ ระบบขับเคลื่อน เคลื่อนที่ช้า ปรับเคลื่อนในพื้นที่ลำบากได้ดี เหมาะกับงานขุดหนัก งานขุดลึก และงานสร้างขนาดใหญ่
รถตักหน้าขุดหลัง หรือ BackhoeLoader โครงสร้างใช้ล้อยาง มีตักหน้าและฝั่งขุดหลัง ด้านหลังหมุนได้แค่แขนขุดไม่ได้หมุนทั้งตัว เคลื่อนที่เร็วบนถนน วิ่งจากไซต์หนึ่งไปอีกไซต์หนึ่งได้ง่าย เหมาะกับงานเบาถึงกลาง ตามเขตในเมืองหมู่บ้าน และงานอเนกประสงค์
รถขุดหรือ excavator ข้อดีคือขุดได้เร็ว ขุดได้ลึกและแรงมาก หมุนรอบได้ 360 องศา คล่องตัว มีรุ่นหลายขนาดตั้งแต่ไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่ให้เลือก เหมาะกับงานก่อสร้างถนน งานวางท่อ งานก่อสร้างอาคารเป็นต้นนะครับ ข้อเสียคือขับเคลื่อนช้า เคลื่อนที่ระยะไกลลำบาก ใช้งานได้เฉพาะงานขุดเป็นหลักไม่อเนกประสงค์ ราคาซื้อและบำรุงรักษาสูงกว่ารถหน้าขุดหลัง
รถตักหน้าขุดหลัง ข้อดีใช้งานได้สองด้าน ฝั่งขุดและฝั่งตัก เคลื่อนที่บนถนนได้ดี โดยไม่ต้องขนด้วยเทรลเลอร์เหมาะกับงานอเนกประสงค์ เช่น ตักดิน ปรับพื้นที่ ขุดลอก ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับความสามารถ ข้อเสีย ขุดได้ไม่ลึกแล้วแรงไม่เท่ากับรถขุด แขนขุดหมุนไม่ได้ 360 องศา จำกัดการทำงาน ในงานหนักประสิทธิภาพน้อยกว่ารถขุด
สรุปการเลือกใช้งาน งานขุดหนัก ขุดลึก ขุดพื้นที่จำกัด ต้องใช้รถขุดหรือ excavator งานเบาถึงกลาง งานอเนกประสงค์ในเมืองต้องใช้รถตักหน้าขุดหลังหรือ backhoe loader ต้องเคลื่อนที่ไปหลายจุดใช้ backhoe loader สะดวกและประหยัดเวลา พื้นที่รกดินนิ่มลาดเอียงต้องใช้รถขุด เพราะเกาะถนนดีกว่า
คำแนะนำสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ เหมาะกับคุณถ้าใช้งานประจำเกือบทุกวัน หรือโครงการต่อเนื่องระยะยาว มีคนขับของตัวเองหรือจ้างประจำ มีพื้นที่เก็บเครื่องจักรและดูแลบำรุงได้ ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือทำเกษตรที่ใช้เครื่องจักรบ่อย เช่าเหมาะกับคุณถ้า ใช้งานเฉพาะช่วงเวลา เช่น 10-20 วันต่อเดือน ไม่อยากผูกพันภาระการผ่อนหรือค่าบำรุง มีโครงการเป็นครั้งคราวหรือเฉพาะฤดูกาล ต้องการลองใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อจริง สรุปคำแนะนำตามลักษณะงาน ใช้งานเดือนละ 15-25 วันต่อเดือน ควรซื้อคุ้มกว่า ซื้อเท่ากับคุ้ม และได้กำไรเร็ว ใช้งานเฉพาะฤดูกาลขุดมัน ตักมัน ควรเช่าเหมาะสม ถ้างานเฉลี่ยเดือนละ 10 วันหรือน้อยกว่า แนะนำเช่าดีกว่า มีแผนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ควรซื้อเป็นทรัพย์สิน เพราะได้ใช้ประจำ
สรุปการเลือกใช้งาน งานขุดหนัก ขุดลึก ขุดพื้นที่จำกัด ต้องใช้รถขุดหรือ Excavator งานเบาถึงกลาง งานอเนกประสงค์ในเมืองต้องใช้รถตักหน้าขุดหลังหรือ Backhoe Loader ต้องเคลื่อนที่ไปหลายจุดใช้ Backhoe Loader สะดวกและประหยัดเวลา พื้นที่รกดินนิ่มลาดเอียงต้องใช้รถขุด เพราะเกาะถนนดีกว่า
เครื่องจักรคือหัวใจของงานก่อสร้าง ให้ JCB มิตรแท้ Engineering เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของคุณ โทร 093-782-2239
สามารถโทรติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ